สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแกงเขียวหวานหมูกับลูกตำลึงนะคะ ลูกตำลึงอันนี้เก็บมาจากหน้าบ้านเลยนะคะ จะไม่มีขายตามท้องตลาดนะคะ ลักษณะของเขาก็คล้ายๆแตงกวา จะหากินได้ยากนะคะ บางคนอาจจะเคยกินแล้ว บางคนอาจจะยังไม่เคยกินนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ก่อนที่เราจะนำไปประกอบอาหารนะคะ เราก็ต้องนำลูกตำลึงมาทุบก่อนค่ะ เพื่อที่จะเอาเม็ดข้างในออกนะคะ ต้องเอาเม็ดออกให้หมดนะคะ ถ้าออกไม่หมดเม็ดมันจะเฝื่อนแล้วก็ฝาด เสร็จแล้วก็ใส่เกลือลงไปขยำขยำเพื่อที่จะไม่ให้มีรสขมนะคะ ก็นำไปล้างให้สะอาดนะคะ เสร็จแล้วก็มาทำน้ำแกงกันเลยค่ะ ตั้งหม้อใส่หัวกะทิลงไปค่ะ รอให้กะทิเดือดนะคะ กะทิเดือดก็ใส่เครื่องแกงค่ะ เครื่องแกงจะใช้2อย่างนะคะ เครื่องแกงเขียวหวาน แล้วก็เครื่องแกงเผ็ดใต้นะคะ แล้วก็มีกะปิค่ะ เครื่องแกงเผ็ดใต้ก็จะทำให้สีของน้ำแกงสีสวยนะคะ
ใครจะใช้เครื่องแกงเขียวหวานอย่างเดียวก็ได้นะคะ
คนให้เครื่องแกงละลายนะคะ
ทีนี้ก็เคี่ยวจนกว่ากะทิแตกมันนะคะ
เสร็จแล้วก็ใส่เนื้อหมูลงไปผัดค่ะ
ผัดไปสักครู่ให้เนื้อหมูเกือบสุก และก็เครื่องแกงเข้ากันดีนะคะ
เสร็จแล้วใส่หางกะทิลงไปค่ะ รอเดือดนะคะ ใส่ลูกตำลึงค่ะ รอเดือดอีกครั้งค่ะ ใส่มะเขือพวงค่ะ ทีนี้ก็ปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำตาลปี๊บ รอเดือดค่ะ
ชิมดูรสชาติค่ะ
เสร็จแล้วก็ใส่ใบโหระพาค่ะ ตามด้วยใบมะกรูด แล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงนะคะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะ เมนูแกงเขียวหวานหมูกับลูกตำลึง เมนูนี้หากินยากนะคะ และก็อร่อยด้วยตำลึงถือว่าเป็นพืชสมุนไพรที่มีประโยชน์และมีสรรพคุณรักษาโรคต่างๆ ได้ครอบจักรวาลก็ว่าได้นะคะ วันนี้แค่นี้ค่ะ เจอกันใหม่วิดีโอหน้า ใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็กดติดตามจะได้ไม่พลาดวิดีโอต่อไปด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ